สวัสดียามเช้านะคะทุกคน ว้าว วันนี้มีอามานั่งหน้าบ้านนะคะทุกคน ทำอะไรเอ่ย มีอาทำอะไรคะ มีอาเขาอยากกินข้าวต้มมัดนะทุกคน วันนี้เรามีอาหารเช้านะคะ เป็นข้าวต้มมัด กับถั่วดำต้ม แล้วก็มีอินทผลัมนะคะทุกคนนี่ เราไปซื้อมา ที่ไร่ปรีชานะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ แล้วก็เราก็มีกาแฟดำด้วยนะคะ วันนี้เราประดับต้นไม้ด้วยอะไรคะเนี่ยมีอาปลูกมา2 ปีแล้วทุกคน ปีกว่าแล้ว มันคือกวักมรกตด่างนะคะทุกคนเนี่ยมันออกแล้วดีใจมากเลย วันนี้นะคะเราจะป้อนข้าวต้มมีอานยาวอยากกินต้มมัด ให้นิดเดียวพอนะ โอเคมัมมัมอ้าวขอมามีก่อนนะ โอเคยาเขาก็ชอบกิน ต้องมีส่วนร่วมทุกอย่างนะคะทุกคนเนี่ย วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะเอาโอเค ขอตัวทานอาหารเช้าก่อนนะคะ bye bye ข้าวเหนียวติดอีกแล้วค่ะทุกคนข้าวเหนียวติด ข้าวเหนียวติด ช่วงนี้เราไม่มีคลิปเที่ยวเลยนะคะ ทะเลหมดแล้ว คลิปไปเที่ยวทะเลหมดแล้ว ก็จะเป็นคลิปน้องมีอาไปเที่ยวบ้างนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวคาเฟ่บ้างนิดหน่อยนะคะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขทุกวันค่ะ บ๊ายบาย